สวัสดีครับ พบกับผมรายการทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ดครับ นำความเป็นสิริเป็นมงคล ทุกท่านได้เห็น แล้วชื่นใจนะครับ เห็นแล้วชอบ นะครับ เห็นแล้วเป็นสิริมงคลมากๆกับพุทธคุณศักดิ์สิทธิ์ธรรมคุณศักดิ์สิทธิ์สังฆคุณศักดิ์สิทธิ์ และเหรียญนี้ก็คือ เหรียญหลวงพ่อโตวัดหลักสี่ราชสโมสร อำเภอบ้านแพ้ว จังหวัดสมุทรสาคร ศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนักองค์เดียวทั่วไทย พระพุทธคุณศักดิ์สิทธิ์ ที่ มีประสบการณ์มามากมาย ทั้งผู้ที่ได้บูชา ทั้งผู้ที่มีประสบการณ์ ทั้งผู้ที่เห็นกับตานะครับ ต้องบอก ขออนุญาตเล่าให้ฟังย้อนไปนิดนึง ผมได้มาพบกับ อาจารย์เดชนะครับ อาจารย์เดชหรือพี่เดช นะครับ คนดังใจดี มีข้อมูล มีพระมาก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 ทีเดียว เรียกว่าเป็นเซียนพระเซียนดัง อยู่ย่านสมุทรสาครนะครับ พระ ย่านสมุทรสาครพระเครื่องต่างๆนี้ อาจารย์เดชหรือพี่เดชของผมเนี่ยรู้เรื่องรู้ราวประสบการณ์มากมายนะครับ ก็ อาจารย์เดชก็เจอกัน ผมก็สวัสดีนะครับ ก็ได้ พูดคุยนะครับ เรื่องราวของพระเครื่อง เรื่องราวของเหรียญ เรื่องราวของ พระผงพุทธคุณซึ่งมีมากมายและประสบการณ์ต่างๆ ดังที่จะยกตัวอย่างเล่าให้ฟังต่อไปนี้นะครับ นี่แหละครับ เรื่องราวที่ผมได้พบกับคนดีๆนะครับ คนที่มีน้ำใจ นะครับ มอบพระให้บ้างนะครับ ผมบูชามาบ้าง นะครับ เพื่อนำมาสืบพระศาสนา นะครับ วัตถุประสงค์ก็เพื่อสืบพระศาสนา บูชาวัดวาอาราม ต่างๆ บูชาองค์บรมครูบาอาจารย์หลวงปู่หลวงพ่อพระอาจารย์ต่างๆนะครับ ที่ท่านได้สร้าง พระในรุ่นเหล่านี้มาให้เป็นสิริมงคลกับพวกเราครับ อาจารย์เดชเล่าให้ฟังว่า เหรียญนี้ ศักดิ์สิทธิ์มากๆ เห็นกับตานะครับ ผลใกล้ชิด แม้กระทั่งตัวอาจารย์เองก็เคยนะครับ แคล้วคลาดปลอดภัยมาเดินทาง เรียกว่าตั้งแต่พกตั้งแต่บูชามาไม่เคยได้มีอุปสรรค ไม่เคยได้มีอันตราย เมื่อก่อนย้อนไป10 ปี 5 ปี 20 ปีนั้น ก็ มีเรื่องราวการ ทะเลาะเบาะแว้งลองของ มีดปืน มีดผาหน้าไม้ต่างๆนะครับ ก็เป็นอันตราย นะครับ อาจารย์ เดชยังบอกว่ารอดและแคล้วคลาดมาเสมอ เขามีเรื่องมีราวกันอาจารย์เขาก็ไม่ได้ไป ถึงไปอยู่ในเหตุการณ์ ก็ยังแคล้วคลาด นะครับ แคล้วคลาดอันในที่นี้หมายถึง นะครับมียิงกันอะไรกันก็ไม่ถูกไม่โดน นะครับอันนี้ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับก็ขยายความให้ทราบนิดหนึ่ง นะครับ อีกทั้ง ตั้งจิตอธิษฐานขอโชคลาภที่ผ่านมาก็ มีโชคมีลาภตามสมควรตามนั้น นะครับอาจารย์บอกว่าอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับบุญภาวาสนาบารมีด้วย นะครับ มีโชคลาภมากน้อยแล้วแต่บุญกุศลที่เราเคยทำมาด้วย ความศรัทธาด้วย นะครับ อีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องของการค้าขาย ไปทำงาน ไป ติดต่อธุรกิจการงานต่างๆอาจารย์ เดชก็มีธุรกิจการงานอื่นๆอีกเช่นกันนะครับ ก็ตั้งนะโมสามจบบูชาขอพร ก็ส่งผลให้โชคดีมี ความสำเร็จในการงานอย่างน่าอัศจรรย์นะครับ แน่นอนครับคนเราบางทีบางครั้ง เจ็บไข้ได้ป่วยบ้างเหมือนกันนะครับอันนี้ ท่านก็บอกว่า พุทธคุณ108ครับคุณบิ๊กแอด อธิษฐานขอพรนะครับหายโรคหายภัย นะครับพบยาพบคุณหมอคุณหมอให้ยาถูกตรงกับที่เราเป็นพอดีหายอย่างน่าอัศจรรย์ นะครับอันนี้ ก็ สุดยอดนะครับสุดยอดที่ อาจารย์เล่าให้ผมฟังผมก็มาถ่ายทอดให้ทุกท่านได้ฟัง ท่อนหนึ่งตอนหนึ่งนะครับ ท่านเดชบอกว่า เหรียญ พุทธคุณศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเห็นนี้เหรียญนี้แบบนี้ ล้วนแล้วแต่ มีประสบการณ์ ดังที่เล่าให้ฟังมาแล้วข้างต้น เพื่อเป็นความมั่นคงมั่นใจนะครับ และนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของประสบการณ์ เป็นส่วนหนึ่งของความศรัทธาและความศักดิ์สิทธิ์เรืองฤทธิ์นำมาสู่ความเจริญรุ่งเรือง ก็อยากให้ทุกท่านพบแต่สิ่งดีๆนะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆนะครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ถ้าถูกใจก็กดแชร์กดไลค์ ท่านใดมีประสบการณ์นะครับ เล่าสู่กันฟังเขียนมา ผมก็ขออนุญาตในการที่จะมาเล่าสู่กันฟังในคลิปต่อๆไป วันนี้ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขร่ำรวยสมความปรารถนา วันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ